ปลาร้ากัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายไรพาแซ่บจะมาทำอะไรให้กินคะ ส้มตำค่ะ เดี๋ยวรอตานิดไปเอาปลาร้าอยู่ <laughs> ไปหนึ่งครั้งแล้วตั้งใจไปเอาปลาร้าค่ะ แต่ลืมปลาร้ากลับไปรอบสอง
มันจังใดนี่ว่าติ
จักแม่นจังใด
พ่อใหญ่นิด
เอาแต่ขนมมา <laughs> ลืมปลาร้า ปลาร้าก็ลืม ตั้งใจไปเอาปลาร้าแท้ๆหยิบขนมได้เอาแต่ขนมมามันเนี่ยไม่ปลาร้าลืม อันนี้บรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ อันนี้สะ มีปลาคือกันเด้น่ะ แต่หักบ่หลายคือเก่าแล้ว มีหางนกพร้อม ชมบรรยากาศ อันสิพาไปเบื้องทางหลัง ลอดไตอุเป มาแล้วค่ะ ตานิตย์ กลับไปรอบสองไปเอาปลาร้าไปรอบแรกก็ไปเอาปลาร้าแต่เอาขนมมาแล้วลืมปลาร้า
หลายอย่างหลาย
หยิบหยิบแต่ขนมจ้ะ
โอ้ยมันคือหลายอย่างอีหยัง โอ้ยเท่านี้นึงก็ว่าหลายอย่าง
หยิบแต่ขนมมาแล้วก็ลืมปลาร้าบัดน่ะ
ไอ้ลิ้นมัน ติดตามมือกันซะมัน